สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา ActFool Channel
พวกเรา ACTFOol Channel และวันนี้เรามากับเพลง
Channel
Rap Yo Rap Yo ของพี่มายาร่า featuring กับ
Diamond
Diamond นะคะ
กับชื่อเพลงที่มีชื่อว่า
คาเพ่
อืม
เดครับผมไม่มีนะคะข้างหลังเฮ้ย
คิดว่าเป็นแนวไหน
ฉันว่าน่าสนุกนะคาเพ่ได้คาเพ่ดีครับผมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ แมล่าก็แบบแรปปะหรือยังไงล็อก
เขาก็แรปไงแรปแรปแรปจะเธออ่ะเธอว่าเป็นเทปแบบไหน
เออ
แรป
แบบสนุกหรือเศร้าแบบแนวเศร้าหรือสุข
คิดว่าสนุกนะ
อืม
ฉันก็ว่าสนุกนะไปดูเลย
ครับพี่นี่คือจะเป็นเพลงเศร้าได้ไงก็ต้องรอดูปะไปฟังกันเลย
โอเคไปเลย อุ้ยแค่ เปิดออกมาก็ดูนี่แหละ
อืม
นี่กูยังเคารพนะไอสัตว์ครับพี่คนอย่างมึงมันน่าคบมากเลยครับพี่เชื่อเถอะว่าผมน่ะยังเคารพรักพี่โถไอควายพ่องตายนี่หยอกหยอกครับพี่
เนื้อหาแบบ
นี่กูยังเคารพนะไอสัตว์ครับพี่คนอย่างมึงมันน่าคบมากเลยครับพี่เชื่อเถอะว่าผมน่ะยังเคารพรักพี่โถไอควายพ่องตายนี่หยอกหยอกครับพี่คือพี่
สุภาพมาก
เคารพมาก
เฮียมากยังให้รางวัลยอดเยี่ยมไม่มีบรรยะบรรยังไอสัตว์แม่งเก็บยอดเกลี้ยงมึงมันโคตรเลิศโคตรปังโคตรเปรี้ยงขอให้มึงเจริญเจริญขอให้มึงอยู่รอดเพียงพี่นี่มันสุดยอดผมอยากจะยกนิ้วให้ปากกูบอกว่า
ชอบอ่ะ
respect แต่มือกูทำนิ้วไขว้พูดจากใจจริงไม่มีใครมาบิวให้ไอสัตว์ไม่ต้องมาทำเป็น act เดี๋ยวกูก็ตบคิ้วหายทำตัวไม่น่ารักระวังโดนเด็กถอนงอกขอโทษครับพี่ไม่อายบ้างหรอที่ต้องให้กูมาสอนบอก
คิ้วหายเขาพูดถึงใครที่คิ้วเข้มหรือเปล่า
เจอหน้ามึงกูถอนหายใจไปสองดอกเหมือนมึงโตแต่โตเหมือนมึงโดนดูดสมองออกไอ้นี่กูยังเคารพนะไอสัตว์ครับพี่คนอย่างมึงมันน่าคบมากเลยครับพี่เชื่อเถอะว่าผมน่ะยังเคารพรักพี่โถไอควายพ่องตายนี่หยอกหยอกครับพี่นี่กูยังเคารพนะไอสัตว์ครับพี่คนอย่างมึงมันน่าคบมากเลยครับพี่เชื่อเถอะว่าผมน่ะยังเคารพรักพี่โถไอควายพ่องตายนี่หยอกหยอกครับพี่มึงมันเก่งสุดแล้วครับพี่ไม่มีใครดีไปกว่ามึงแล้วครับพี่พูดมากปากเหม็นสุดยอดเลยครับพี่มึงมันหน้าด้านน่ารำคาญครับพี่มึงนี่ไอดอลกูเลยครับพี่เหลี่ยมนี้กับทุกคนเลยไหมครับพี่ใครจะไปสู้พี่ได้ครับพี่อยากเอาส้นตีนสักฟัดที่หน้าจังๆสักที่
Yeah, I yeah,
เคารพจริงเปล่าวะ
เป็นแบบนี้ก็พอเลยครับเพื่อน
อืม
กูไม่รับทราบเอากูไม่รับเรื่อง พูดเหมือนชั่วแต่มั่วเลยนะครับเพื่อนกูเห็นมึงทำเป็นแรปเรื่องรั่วเลยนะครับเพื่อน กูไม่ค่อยพักอ่ะกูไม่พักเครื่องมากับเพชรวีวีแล้วไม่มีพักเครื่องทำตัวไม่น่ารักแล้วจะให้กูรักเรื่องหน้าหีแบบนี้ก็พอทีนะครับเพื่อนหน้าหีแบบนี้ก็พอทีนะครับพี่พอที่ฟันมึงจะไม่มีเหลือเลยสักซี่ตอนนี้กูโคตรเพลียต้องการให้เธอมาสักที่แต่ว่ากูไม่รักเคลียร์แต่เมียมึงกูรักดี
นี่กูยังเคารพนะไอสัตว์ครับพี่คนอย่างมึงมันน่าคบมากเลยครับพี่เชื่อเถอะว่าผมน่ะยังเคารพรักพี่โถไอควายพ่องตายนี่หยอกหยอกครับพี่นี่กูยังเคารพนะไอสัตว์ครับพี่คนอย่างมึงมันน่าคบมากเลยครับพี่เชื่อเถอะว่าผมน่ะยังเคารพรักพี่โถไอควายพ่องตายนี่หยอกหยอกครับพี่นี่กูยังเคารพนะไอสัตว์ครับพี่คนอย่างมึงมันน่าคบมากเลยครับพี่เชื่อเถอะว่าผมน่ะยังเคารพรักพี่โถไอควายพ่องตายนี่หยอกหยอกครับพี่
ชอบอ่ะ
เออชอบชอบ
เฮ้ยคือบอกเลยว่าเนื้อเพลงมันไม่ได้มีอะไรเยอะก็คือเรื่องของครับพี่
นี่กูยังเคารพนะไอสัตว์ครับพี่คนอย่างมึงมันน่าคบมากเลยครับ
แล้วก็ เป็นคำด่าเนาะแต่ฉันคิด
ครับพี่
พี่เชื่อเถอะว่าผมน่ะยังเคารพรักพี่โถไอควายพ่องตาย
ว่ามันสอดคล้องกับสังคมออฟฟิศอะ
อืม
นี่หยอกหยอกครับพี่
ครับพี่ มึงดีที่สุดแล้วครับพี่ครับพี่ทำอะไรก็เลิศสุดแล้วครับ
นี่กูยังเคารพนะไอสัตว์ครับพี่คนอย่างมึงมันน่าคบมาก
อืมถ้า
พี่
เลยครับพี่เชื่อเถอะว่า
เก่งมากก็ทำเอง
เอ
เออครับพี
ผมน่ะยังเคารพรักพี่โถ
เออ
่
อ
ไอควายพ่องตายนี่หยอกหยอกครับ
แม่ง ฟังแล้วมันโดนเส้นว่ะเฮ้ยมันโดนเส้นมันขึ้นมันขึ้น
เออ
กูจำได้คำเดียว
เหมือน
ครับพี่
ครับพี่
เหมือนชีวิตที่ทำงานไหมที่เท่าที่เราฟังมาเพลงเนี้ย
ครับพี่
ครับ
ครับพี่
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 เนื้อเพลงมันก็แบบเป็น
เออ
feel แบบเสียดสีอะ
อืม
เสียดสีกับเหมือนคนที่เราไม่ได้เคารพคนที่ทำตัวไม่ได้น่าเคารพเท่าไหร่
ใช่ใช่
เออ
อืม
อาจจะเป็นพูดถึงแบบรุ่นพี่หรือว่า
อืม
เจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยที่แก่กว่าที่อายุมากกว่าแต่ว่าทำตัวแบบไม่น่าเคารพอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออประมาณนั้น
ซึ่งเป็นเพลงที่
กวนตีนเดียว
กวนตีนชอบอันนี้ชอบจริงๆ
ชอบชอบ
เป็นเพลงที่สนุกแต่ไม่ได้เต้นสับขนาดนั้นเป็นเพลงแบบเนี่ยที่คุณลุงชอบพูดโยกโยก
อ่าฮะ ใช่ใช่
โยกโยกครับพี่อะไรอย่างงี้เออ
มึนๆเออกวนตีนกวนตีนอ่ะ เฮ้ยแต่เพลงนี้แบบว่าน่าเอาไปร้องคาราโอเกะตอนปีใหม่ออฟฟิศนะ
ส่วน ทุกคนจดไว้ค่ะ
เออ
อีกครึ่งปีเจอกัน
ผมแนะนำเลยนะเจอกันเพลงนี้
ชอบอะไรใน
ส่วน
MV อ่ะพูดถึง MV มากดีกว่า
ใน MV เหรอชอบอะไร อืม location แล้วกันมันดูเป็นแบบ
อืม
feel แบบโรงงานหรือป่ะแบบโรงงานโกดัง
โกดังเหรอ
โกดังเออมูดมันด
ทำงานอะไรอย่างเงี้ยว่ากูทำงา
เออ
ี
นจนหัวฟูแต่มึงไม่เห็นหน้าหัวหน้าเลยอะไรอย่างงี้
อืม มุมกล้องเขาดีเนาะแบบมันน้อยแต่มากอ่ะ
ครับ
เหมือนเขาพูดถึงใครสักคนอะแต่ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใคร
อืม แต่พูดคนที่อายุมากกว่าแน่นอน
ใช่
อืม
อืม
อาจจะเป็นแรปเปอร์หรือเปล่าหรืออาจจะเป็น
เฮ้ย
มีคอมเมนต์บอกว่าพลังบวกเชิงลบนี่ครับพี่
เออ
อืม
เพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากๆเลยนะคะ
อ่าฮะ
ลง story เวลาที่เราอยากจะแบบแขวะใครสักคนเป็นเพลงที่ดีมาก
เวลาเจ้านายส่งงานมาเราก็ถ่ายรูปงานแล้วก็ ลงเพลงนี้ใน story เออ
ใส่เพลง
ครับพี่เอาฝากไว้ด้วยนะคะกับครับพี่ของแมรา featuring กับ Diamond นะคะและ EP หน้าเราจะ react อะไรหรือคุณอยากให้เรา react เพลงอะไรก็สามารถมา
นี่กูยังเคารพนะไอ้สัตว์
คอมเมนต์
ถ้าว่างก็จะตอบเหมือนเดิม
ครับพี่คนอย่างมึงมันน่าคบมากเลยครับพี่เชื่อเถอะว่าผมน่ะยังเคารพรักพี่โถไอ้ควายพ่องตายนี่หยอกหยอกครับพี่
<laughs> ตอบช้านิดนึงทุกคนอ่ะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรา 3คนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นี่กูยังเคารพนะไอ้สัตว์ครับพี่คนอย่างมึงมันน่าคบมากเลยครับพี่เชื่อเถอะ
สวัสดีครับ
ครับ
ว่าผม
ครับพี่
พี่
น่ะยังเคารพรักพี่โถไอ้ควายพ่องตายนี่หยอกหยอกครับพี่คือพี่แบบเฮี้ยมากอยากให้รางวัลยอดเยี่ยมไม่มีบรรยะบรรยังไอ้สัตว์
ครับพี่